อันนี้พี่ปีทานได้เลย
สวัสดีครับ เล่นกล้องเล่น
อันนี้จะยังไม่ได้จะรู้ได้แล้วแต่
เก้าอี้หมดแล้วอ้าว ก็ไม่ต้องนั่งสิ
เอาอันนี้ออกไปไหน แล้วก็ของไหนอ่ะ
อ้าวแม่ได้ลูกมือแล้วเหรอ ฉันไม่ได้อยู่ Apex
ได้แต่นางสาวไทยจะไม่นั่งเก้าอี้ ตรงไหน
พี่หมวยช่วยยักได้ค่ะแม่ป๋าป๋าป๋าหนูไปเก็บแล้วมา
แม่คิดถูกเหรอให้แม่ผมปิ้ง จะดีเหรอ
ใหญ่ไปเป็นมาสุดแล้วกันไกลได้
อ๋อมีอยู่อันเดียวเหรอ
กับกุ้งเร็ว
แล้วป้าตุ้ยก็นั่งนั่งเผาหน้าตัวเองอยู่ข้างหน้าเตาเนี่ยเหรอ ยินดีด้วยจ้ะ
น้ำมันยังไม่สุกนะนะ
ไม่ต้องเสิร์ฟน้ำ
โอเค
พอ
อันนี้ก็เดือดแล้ว
เคารพธงชาติเราสั่งเคารพธงชาติได้แล้วพอ ไหนอะหมูหมูนุ่มสูตรอะไรอะสูตรของ สูตรของแอมอะ
โอ้เก่งนะเนี่ย
มาวินกล้องเป็นของเราแล้วมาวิน
จะหลีตรงไหนเจ๊ย่ายังไงคะแอล แอลมาดูแลเตาหน่อยยังไง
ต่อแล้วนะ
รอซะด้วย ทำไมตรงนี้ดูวุ่นวายจังเลยอ่ะ
ทุกคนย่างหมด
คือป้าตุ้ยหิวข้าวอย่างเงี้ยเหรอป้าตุ้ยนั่งรอหน้าเตาอย่างเงี้ย ป้าตุ้ยหนูว่าป้าตุ้ย ท่าขึ้นนะ
ทุกคนอาจจะอาจจะต้องยั้งการปิ้งแล้วนะเพราะว่า
เดี๋ยวแม่คนกินมีเหรอ
เราอาจจะต้องหยุดหยุดการปิ้งก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกินไม่หมด
ไหนขอดูโต๊ะนี้สิโต๊ะแม่หมักเนี่ย ไหนหมูหมักหมูหมักของแอมหมัก
ลองจิ้มจิ้มมาสิ
มาเลยขอชิมเลย
ชิมดิ
ยี่ขาย้วยสวัสดีครับ แล้วไหนขาไม่เห็นจะย้วยเหมือนชื่อเลยอ่ะ
นี่ไง เห็นไหมยางขาสั้นปุ๊บเนี่ย เรียกป๊อกล็อก เธอไม่กินไก่เธอไปกินหมูนู่น
อืม
มาได้อร่อยไหมต้องมาจิ้มฝั่งนี้ไก่ฝั่งนู้นดับเผ็ด
จังเลยเธอ
เอาอีกปะมาแดงเลยไม่กินเผ็ดไม่ได้เหรอ ตะเกียบให้ยัง
หมูเผ็ดจังเลยอะหมูหมัก หมูหมักแอมอะ
ไม่ได้
สุด
นะ
เห็นผู้ร่วมโต๊ะแต่ละคนรีบหาเลยใครกินอะไรนะ
แอลแหละไปแชมป์แกะแป้งไง
จริงเหรอเอ๋
เพราะพี่ปีไม่กินเอ็กซ์ไม่กินเพราะไม่กิน
เฟก
ไก่อะเหรอ
ไม่ค่อย
กินกินผมก็กิน
เหรอพูดมากเนาะ
มามานั่งกับป้าไหมครับเดี๋ยวผมไปนั่งตรงนู้นให้อันนี้เหรอครับ
พี่โคล่ามาจิ้มหมู
ไม่ได้ไม่ได้
นี่แล้วหมู อ๋อ ลาบไหมคะหนูทำให้
อะไรไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนเลย
หมูหมักของ เจ เอ็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยไปบุกเอาไม่เป็นไร
หัวเขียวตัวเนี้ย พ่อแล้วหัวเขียวตัวนี้มันไม่ยอมไปไหน
วิดีโอ
อ้าวเอาไหนลูกอ่ะวิดีโอเหรอไปแล้ว
วิดีโอ
ลูกสาวมา ให้พี่พีเอาไหมคะ
ค่ะ
เอาน้ำเปล่าค่ะเอาน้ำเปล่า
ฟ้าใส
ป้าใส
ไม่เป็นไรครับ
น่าสงสารมากเลยใช่ไหมเพราะวันนี้ไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหม ไปเล่นอะไรก็ไม่ได้ถูกคนไล่ออกมาใช่ไหม
ทำไมอ่ะถูกคนไล่คืออะไร
ของหนูกินได้
อ๋อ
อ่ะป้าใสให้ให้ให้พี่ให้
อ๋อใช่
ให้พี่
ตลาดดำเนิน
พี่พีทานน้ำเปล่าค่ะ
ขอบคุณครับ
ดูแล
นี่เอาเจ็บเจ็บน้ำซุปใส่นี่ได้นะน้ำซุปอ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวอาจารย์ฝั่งนี้
นี่อยู่นี่ฝั่งนี้หนูยกไปโอเคแล้วหนูใส่น้ำให้
แอลไม่เอาทำไว้
เยอะเกินไปแล้วเนี่ยเยอะเกินไป
นี่เธอ
พอดีหนูก็ต้องหั่นไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วฝั่งนู้นกินกันทันเหรอ ฝั่งนู้นกินกันทันเหรอ
อ๋อนี่มันแบ่งกันกินเลย
ไม่ทันเลยไม่กินเลยอ่ะ
นี่เออนี่เอาผักไปลูกผัก
เอา เดี๋ยวไปว่ากัน
ไม่รู้เอ๋
อ๋อ
อันนี้คืออะไรหมา
หมวย
ไก่ย่างเอ๋ซื้อมา
หมวยไก่จะ
อ๋อเอซื้อ
ตอบให้ละเอียดด้วย
มามาม่ายังไม่กลับยังอยู่นี่
ป๋าป๋ากินเงียบเลยป๋าโวยวายบ้างดีครับ
ปากแซ่บ
ทำไม ทำไมทำไมพระใส่เอารองเท้าตีมาวินล่ะ
ไม่เอานะลูกเล่นกันดี
พระเตะกันแล้วด้วยตีกันแล้วเหรอเนี่ย
อุ้ยพี่ฟีไม่กินกุ้งเหรอกินเหรอ
ๆกุ้งไหมอ่ะ
พี่ฟีไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์นะ
โอเคโอเค
กุ้งไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไก่สักหน่อยเดี๋ยวพอแล้วนะ
ไก่ก็ไม่กิน
นี่ไก่ไก่นี่จะมีแล้ว
อันนี้อันนี้คือไก่สดๆอันเดียวมันน่าจะไม่ไหว
เดี๋ยวเขาจะหาว่าหลอกพี่ฟีมากิน
สองอย่างเลยรวมกันแล้ว คือย่างไม่ค่อยเลยเอาออกอันนี้นะตกตัว
เวอร์
ไม่แล้วยาว
อ่ะเปิดได้ไง
ป๋าฮือจัดการมัน
จะไม่โดนหวาน
อันนี้เป็นเป็นลูกน้องลุงเอ็กซ์
เราจะเล่นเกมกันเหรอคะ
แต่เป็นลูกคนนี้นะ
จริงเหรอ
แต่เป็นลูกน้องพี่เอ็กซ์
หนูมีเกม
พี่เอ็กซ์ชอบสั่งให้จัดการเขา
ฟ้าใสไอ้มาวินเล่นอูโน่จำได้อยู่เปล่า จำได้เหรอ
ใครวะอูโน่
มาหลอกคนสูงอายุเล่นอูโน่กัน
เซย่าเล่นอีโง่ไหมลูก
จริงเหรอ
อะไรนะ
บอกว่าเราเล่นตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เอาคาราโอเกะดีกว่าคาราโอเกะไม่มีอะสิจะเปิดเพลงได้ไหม
นี่แกยังไม่ถ่ายรูปรวมกันนี่แกถ่ายรูปรวมกลุ่ม
มันจะโหวกเวกเปล่าถ้าเจอเปิดเพลง เปิดแจ๊สเอ๋ถ้างั้นอะ เราฟังคุยกันสิ
เออเราคุยกัน
ถ้าเป็น เออ
ไหม นั่งคุยต้องให้
แจ๊ส ฮัลโหลเจเจ
แม่ป๊อกอะแม่ป๊อกแปดป๊อกเก้าบวกเลขเป็นเปล่าแม่ เราเริ่มท่องบท
ครับ
เดี๋ยวแอมก็กลับ
ตะกี้เราก็เจอกันแล้วไง
ครับ สวัสดี
อเมส วันนี้ไงพอถือกล้องแล้วเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอเมสจำเราไม่ได้เหรอ เห็นกล้องไงเห็นกล้อง
อยู่ในกรง
จะเอาป้าเข้ามาไหมป้า
แม่เขาอยู่ในกรงเหรอคะเนี่ยอยู่ในกรงดูได้นะคะ
อยู่ในกรงอะค่ะ คุณป้าก็ไปดูสิ
ทำไมไม่ปล่อยเข้ามาล่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาเดิน
ตามพื้นด้วย
ไม่ไม่ฉี่ตามพื้นนะ
นี่ไงคะคุณป้า
อ่าต้อง ใส่ เออใช่ เออใช่
ยังไม่คว่ำอ่ะ
โอเคโอเคงั้นก็ไม่ต้องออกมาแล้วอันนี้อยู่ตรงนั้นแหละนะ อยู่ตรงนั้นแหละ
เมื่อกี้มามุดใต้ผ้าแล้วก็แล้วก็เหล่ตามอง
เฮ้ยเฮ้ยจะคว่ำแล้วจะคว่ำออกไม่คว่ำ อะไรครับอะไรวิน พวกเธอทำอะไรกันน่ะ พวกเธอทำอะไรกัน โอ้แล้วมีหลักฐานอ่ะพ่ออ๋อพ่ออ๋อ เราซื้อมาให้นี่ อันนี้เปรี้ยวเกินครับ
แอบ แอบไม่จะเอามาทางนี้
ไม่ไม่ค่อยเห็นนะ
ที่ที่รู้เนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนเป็นอิสลาม
มือเช้าอย่างมือเช้า
upline ที่ทำแอมเวย์ก็เป็นอิสลาม แล้วคือเขาไม่กินน้ำแก้วเดียวเลยเขาจะถือมากเลยนะเขาจะโพกหัวเลยนะ
Upline
อ๋อใช่ใช่
เออผู้หญิงก็จะโพกผ้าเลย
ดีแต่ปาก
ใส่อะไรเหรอ
อ๋อแอลเขาจะยืมชุดเนี่ยที่หนูบอกมีชุดอย่างนี้
ใช่เนี่ยครับ หน้าของสองพี่น้องแกงต้มตุ๋น
แต่ว่าเธอไม่มีผ้าอันนี้
แกงต้มตุ๋นไม่ใช่คนนี้นะแต่ว่าต้มตุ๋นมีนะ
แอลเธอไม่มีผ้านี้เธอต้องปล้นเอ็กไป
นี่บรรยากาศภายในงานครับ
มีแต่ไม่มีเชือก ขอปล้นเชือกหน่อยได้ไหมคะ
ขอปล้นเชือก
แล้ว แล้วเขาเปิดด้วยนะ เขาเปิดหอไอเฟลด้วยนะ
เออหอไอเฟลของแท้นะ
ปารีสปารีส
ขอปล้นเชือกหน่อยได้ไหมคะ
เราไม่ได้ถ่ายรูป
ป๋าสนุกไหมครับ
เลยอ่ะรู้ยังเนี่ยเขาเรียกกลับมาแล้วเนี่ย
กล้องนี่น่าจะถ่ายไม่ไหวเลยอ่ะบ้านเรา
วิน
คุณแม่อย่าเพิ่งง่วงนะคะคุณป้าอย่าเพิ่งง่วง
แอลเซย่าไปไหนก็เป็นนักล้างล้าง
เห็นไหม
เร็วไปถ่ายคู่กัน ยังไม่ได้ถ่ายรวมกันเลยครั้งที่แล้วเราถ่ายรวมกันตรงนี้กับพี่น้องนั่งกันตรงนู้นนั่งงอก
อัดอยู่ มา ยี่ขาย้อยครับ
นี่ขายย้วย
วิดีโอนะคะ แชมป์ แชมป์หันมาก่อน
เฮ้ย
เห็นพี่ฟีเห็นพี่หน่อยด้วย
สายหันมาหน่อยลูก
เห็นทุกคนเลยตรงนู้น เห็นคุณ
วิว อ้าวโบกขาหน้าหน่อยขาหน้าโบกแล้วขาหน้า ไหนขาหน้าวะ โบกหน่อยครับรวมญาติ
ป๊าป๊าเขาปลุกผ่านป๊าไปแล้ว เออป๊า เขาปลุกผ่าน
ไม่พอดีเขา
จบที่ป๊าป๊าครับจบที่ป๊าป๊า
ป๊าไปแล้ว อะไรขนมจีบ